พี่เมฆพี่เมฆสวัสดีด้วย ลงเร็วจัง โอ้ตกใจเบิด ครับ
ค่ะ
เอาเอาแบบนางงามดู
เอ็ม ยู แอล ศูนย์เจ็ด จากกาญจนบุรี
บุรี
บุรี
โอ้สาธุว้าว
เชียงใหม่เชียงใหม่
ที่ไหนครับโอ้โหนี่ก็จุดชมวิวด้วยเนี่ย
ใช่
โอ้ my god โอ้ถึกใจสาวจันแล้วนี่
คน เขาเป็นคนเทาๆวัดกับเขาหรอกเขากิน
มาฮอดแล้วนี่ที่แรกเนาะของกาญจนบุรีมื้อนี้มาเจอกับสามเก๋อเขาคือเก่าเนาะแต่ว่ามาทั้งหมดเนาะรวมแก๊งน้ำกันก็คือห้าคนเนาะนั่นก็คือพี่ดาพากันขับรถมาที่กาญจนบุรีแล้วก็พี่ตีนะครับนี่พี่ตีก็พาเรามาด้วยพี่ตีแล้วก็พี่ดาเนาะมานำกันมื้อนี้ทั้งหมดห้าคนทุกคนนุ่งสุดขาวหมดทุกคนเลยทุกคนเห็นป่ะใส่ธีมสีขาวน้ำกันนะทุกคนเนาะเป็นคนที่ขาวสะอาดเนาะพี่ตีเนาะ
ไม่ต้องอาบน้ำก็ได้
นี่ ครับผมคนใจสะอาดครับ น้ำไม่ต้องอาบก็ได้เออน้องมื้อนี้ก็พากันมาเฮ็ดทำบุญก่อนก่อนที่ไปเที่ยวที่อื่นเนาะจังหวัดที่แรกนั่นก็คือ
วัด
วัดถ้ำเสือนั่นเองทุกคนโอ้พูดอ่ะเห็นปะเห็นองค์พระเจดีย์ปะมันสูงไปร้อยแปดสิบขั้นทุกคนคันใดเนาะให้เขาย่างขึ้นไปแต่ว่าเบิ่งทรงแล้วถ้ามันมีทางอื่นให้เขาขึ้นไปเขาสิขึ้นทางอื่นเนาะเพราะว่าคันใดมันสั้นนั่นเองทุกคนทางขึ้นอยู่ใส่เนาะบัดนี้เดี๋ยวให้พี่ดาเพิ่นพาไปเลยเนาะเราต้องตามพี่ดาไปอืมเป็นไงอากาศ <laughs> โอ้อากาศนี่สุดยอดเลยทุกคนบอกเลยความร้อนนี่บ่เคยป่านนี้ไปเนาะพี่ดาว่าว่าจังหวัดกาญจนบุรีนี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่ร้อนที่สุดในไทยจังหวัดหนึ่งเนาะก็ว่าได้ถือว่าสุดยอดคือกันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ก็คือมันกัดผิวสุดยอดเลย
ฮ้อนนะทุกคน
<laughs> เพราะว่านี่เพิ่นกำลังสร้างประตูโค้งบักใหญ่ทุกคนมันจะออกจีนๆหน่อยนึงทุกคนเบิ่งดีๆแม่มันจะออกแบบเป็นวัดแนวออกวัดจีนหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่สังเกตเบิ่งอันนี้นะคืออยู่เมืองจีนนี่อย่างเลยเออเดี๋ยวนำพี่ตีพี่ดาไปก่อนนะว่าเขาเจ้าสิไปใส่ก่อนอันนี้เขาเรียก
อ่าไอติมหลอด
ไอติมหลอดเหรอครับ
ใช่เป็นไอติมโบราณ
โอ้ ย
ปลาแรมไหม
ที่ลาวเขาเรียกกะแล่ม
อ๋อ
กะแล่มไม้ครับนี่ก็เสียบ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 
ที่นี่เขาจะเรียกไอติมหลอดอ่านั้นจะเป็นน้ำมะตูมครับ
นี่ โอ้ยแบบคลาสสิกสุดๆเลยตัวนี้เนาะโอ้ยนี่เอาขนมเหรอครับพี่เมฆอันนี้ไม่เหนียงนี่พี่เมฆ
มะตูม
มะตูม
ตูม
อ๋อพี่มะตูมอ๋อมะตูมหึ สาเกเหรอครับ เป็นผลไม้เหรอครับ
ผลไม้ครับ อ่าลูกมันจะเหมือนขนุนอ่อน
ขนุนอ่อนอ๋อหมักหมักมี่ <laughs> หมักมี่นะบ้านบ้านคอยว่าหมักมี่
ลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่
อืมโอ้โหเบิ่งมีแต่ของกินทุกคนหมักไม้อย่างเต็มเลยเห็นปะโอ้โหอุ้ยนี่มะขามป้อมมะขามป้อมก็มีมะกะทัน อืมบ่เห็นโดนแล้วมะขามป้อมนี่เอ้าอันนี้น่าจะเป็นประตูโค้งดั้งเดิมเนาะแต่ว่านี่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่ วัดถ้ำเสือนะครับ ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วง
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เอาเอาเอาแบบนางงามดู
เอ็ม ยู แอล ศูนย์เจ็ด จากกาญจนบุรี
บุรี
บุรี
เออมันต้องบุรีสิ <laughs> ไม่ใช่บูลลี่นะครับบุรีนะครับ เอออู้ทางเข้าเฮ้ยเย็นเนาะมอนมองนี่นะ
ฮอนโอ้ยมีมีภูอีกทุกคน
มอนไปเลย เห็นว่ามีเข่าแล้วมาติดเข่าแล้วทุกคนติดเขานะไม่ใช่ติดเราถ้าติดของเรามันจะเรียกติดเขาอะไรครับ <laughs> พี่ด่ายตั้งหู้หม่องเที่ยวไหล <laughs> พาพาไปดีขนาดโอ้โห
ไป
สมกับมันฮ้อนนี่เลย <laughs> โอ้อากาศแดดมันแบบแบบเมฆเนาะมันไปอยู่พุ่นเนาะอยู่นี่ก็บ่ได้ว่เนาะ
ให้เฮาพอให้เฮาห่มไป
เออ พอให้เฮาแบบว่ามีอากาศเย็นๆขึ้นมาเนี่ยเนาะแต่ว่ายอมยอมรับเลยว่าฮ้อนอีหลีโอเค ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดทางขึ้น อารามหลวงของวัดถ้ำเสือเลยทุกคนเนาะนี่ทางขึ้นอยู่หม่องนี้นี่เอง
มี มีรถอีก
ฮะ
มีรถ
ใช้รถ
ถ้าจะทำคลิปนะ
ไปเดินเดินมาตรงนู้น
ขึ้นรถรางสิบบาท แต่เดี๋ยวพี่จะเดินขึ้นข้างๆเพราะเดินตรงกลางนี่จะเดินยากเพราะมันชัน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวพี่จะเดิน
เดินเลือกเดินขึ้นได้เหรอครับ
ได้ค่ะ
เขาก็ย่างเอา
ถ้าตรงกลางเนี่ยจะชันและเดินแล้วเหนื่อย แต่บันไดด้านข้างจะเดินได้ง่ายกว่า
มันเดินวนเหรอครับทางนั้นนะ
เดินขึ้นไปข้างบนแค่นั้นเองค่ะ
เขาก็ย่างขึ้นแต่ว่า
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดจะ
บัดบัดเฮาสิลงมาเฮาก็ขี่
จะลองจะลองอารมณ์รถรางก็ต่อแถวสิบบาท แล้วแต่ตัวเองจะเลือกทำคลิปแบบไหน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวพี่เดินขึ้นด้านข้างเพราะด้าน
โอเค
พี่เดินตรงนี้พี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันมันชันและแบบเดินยาก
<laughs> อืม
ถ้าตัวเองเดินขึ้นรถรางตัวเองร้อน
โอ้ยนี่มีรถข้างบนลงมาด้วยนี่นี่นี่รถ
ค่ะนี่ไงนี่ไงนี่
บ่บ่บัดเฮาบัด
สีเขียว
ไงน้องจันน้องจันนี่
เฮาสิ
เห็นปะเห็นปะ
น้องจันมานี่น้องจัน
นี่คือรถเมล์เลยพูดนะพี่ดาดึงจันไปเบิ่งเนาะอุ้ยลองลองเบิ่งทุกคนที่พาทุกคนนักขึ้นเรือเอ้ยขึ้น <laughs> ขึ้นรถรถดึงสลิงขึ้นไปนะทุกคนเนาะนี่เห็นปะโอ้ยแมนอีหลีโอ้ยเสียวอยู่ได้เนี่ยแบบนี้ โอ้โหเสียวแบบนี้ เออคัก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 ตอนขึ้นเนาะยางลองยางขึ้นเหมือนกันทุกคนบัตรบัตรลงบัตรเราลงมาจากอุโบสถเราจึงขี่ลงมาโอเคไปแบบนี้ก็ดีขึ้นกันเนาะนี่ทุกคนตอนที่ขึ้นเขาที่ขึ้นทางนี่ทุกคนจันเพิ่นเริ่มสตาร์ทก่อนแต่ว่าพี่ดากับพี่ตีไปฟังนั่นนะทุกคนเห็นบ่ทุกคนมันมีทางขึ้นสามทางให้เลือกจะเป็นสลิงเนาะหรือว่าบันไดที่สั้นแบบนี้แล้วก็ยางอ้อมเนาะมันจะเป็นมันจะเป็นทางขึ้นที่บ่ชันบันไดพี่เมฆเลือกเลือกฮอมใดเลือกซอยไหนดี
จริงๆอยากจะขึ้นสีเขียวแต่ว่าพอดีมีคนเดินลงมาก็เลย
อ๋ออุ้ยเราซักไม่เท่าอีก
เดี๋ยวรอให้
เขาต้องเขาต้อง
ให้รอ
ท่าว่ะพี่เมฆจะรอเหรอครับ
เราอยาก
ผมไม่รอนะ
เอาเลยครับเชิญเลย
ผมเดินขึ้นก่อนนะผมจะขึ้นสีนี้ครับตรงนี้ทางนี้น่าจะเป็นทางลงเนาะหรือว่าขึ้นได้คือกัน
เอา เอาไปนี้ก็ได้ไปเดี๋ยวค่อยลงนี้
โอเค
ครับ
ไปเดี๋ยวเดินทางประมาณร้อยกว่าขั้นมาสั่นพี่ดาว่าแต่ว่าเขาสิขึ้นไปลองเบิ่งก่อนว่ามันสิสั้นส่ำไหนเนาะก็พอดีได้เหือร้อยกว่าขั้นนี่เนาะก็สั้นอีหลีเลยเขาต้องแงนคอเบิ่งตลอดเนาะทุกคนเนาะเมื่อยแล้วว่าวี
อยู่หลวงพระบางเมื่อยก็นี่
ผมลองว่าบางเมื่อยกันนี่โอ้นี่ก็เครื่องทางแล้วนี่พี่เมฆอ่ะอีหยังก็รถรถเมล์เปิดประทุน
รถถอยหลัง
<laughs> อันนี้รถถอยหลังเนาะเอารถถอยหลังลงลงลงเขาเออน่าเล่นเนาะโอ้ยทุกคนมาฮอดแล้วขึ้นมาฮอดแล้วเนาะเมื่อยกำลังดีเมื่อยปะ
เมื่อยหนึ่งทุกคน
กำลังกำลังดีนะกำลังได้เหือเออนี่ขึ้นมาก็จะเจอห้านเป็นห้านขายเครื่องเครื่องรางของขลัง <laughs> ไปพี่เฮายางขึ้นไปถ่าพี่ดาพี่ตีอยู่เทิงนั่นอ๋อต้นไม้แบบบังเอาแสงแดดไปหมดเลยเห็นป่ะทุกคนนี่ถึงพร้อมกันเลยสุดยอดพอพอดีเลยครับพอดีเหนื่อย <laughs> ผมก็เหนื่อย
คุณแม่นะอ๋อ
<laughs> พี่เมฆเขาเร็วกว่าอีก
ทางขึ้นมีถ้ำเดี๋ยวค่อยลงไปถ่าย
ทางนี้คือมันเลี้ยวอย่างนี้เหรอครับหรือว่า
ใช่มันอ้อม
อ๋อ
แต่บันไดอ่ะมันเป็นอย่างนี้
อ๋อมันมันกว้างมันกว้างกว่าอันนั้นคือสั้นๆเลยนะโอ้โหพระประธานองค์ใหญ่มากโอ้สาธุว้าว
มันเดินง่ายกว่า สมกับที่พามา
โอ้โหนี่อันนี้คนนะทุกคนอันนั้นอันนั้นพระพุทธรูปโอ้โหหลวงพ่อชินประธานโอ้โหใหญ่ขนาดทุกคนสุดยอดเลยโอ้งามขนาดโอ้ผู้คนเขาจะอยู่มาอยู่นี่หมดเลยทุกคนเขาเจ้ามาอยู่นี่หมดเลยเห็นปะ ฮะ
เชียงใหม่เชียงใหม่
ที่ไหนครับโอ้โหนี่ก็จุดชมวิวด้วยเนี่ย
ใช่
โอ้ my god โอ้ยังดีเลย โอ้โหโอ้ทุกคน ได้มาไหว้พระทำบุญแล้วก็ได้มาชมวิว ไม่ออกจากบ้านไม่เห็นด่านแดนไกล <laughs> ทั้งนี้ก็จะเป็นไฮ่นาของชาวบ้านทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งให้มันละเอียดเลยเนาะทุกคนละ คลิปนี้ม่วนๆไปนำกันทุกคน โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้นะใหญ่ได้ใหญ่ปะ สูงดีขนาด เนาะ โอ้ถึกใจสาวจันแล้วนี่
คน เขาเป็นคนเทาๆวัดกับเขาหรอกเขากิน
เออสุดยอดอู้
โอ้ยงาม
เขากำลังอีกอย่างนี่ไถ
ไปหมดเลยไม่รู้
โอ้โหงามงามงาม
อ๋อสีบ้านสวนดี
ได้เรื่องเลย
บ้านสวน
อืมโอ้นั่นบ้านสวน
งาม
สวรรค์สวรรค์ของบ่าวทิวเนาะอยากมีบ้านสวนทุกคน
แมนอยากมี
โอ้โหเป็นคาเฟ่ได้เลยตัวนะ
แต่ว่า
น่าจะเป็นห้างอาหารเลยตัวนะ
เราเราเราต้องมีให้ได้เนาะตั้งแต่ว่าคือทุกคนต้องเบิ่งคลิปของเราเนาะจนจบ <laughs> จนจบคลิปเด้อเพื่อให้มีบ้านสวนนะจะได้รีวิวให้ทุกคนเบิ่ง
เออ เก็บเก็บเล็กเก็บน้อยนะทุกคนเนาะเก็บจนกว่ามันสิมีนะทุกคนเนาะ
แม่น แม่นแล้ว
เราเป็นคนต้นทุนต่ำเราก็ต้องขยันกว่าคนอื่นเป็นสองสามเท่าไปแล้วทุกคนเนาะมันต้องแบบนี้เอองามมาก
น้อย เนาะ
ไปเชิญครับ
ไปกันเด้อสาวจันกำลังจะพาทุกคนไปยังทะลุมิติ
ทะลุมิติ นี่ทะลุมิติทะลุมิติไปเรื่อยๆไปเดินทางขึ้นข้างบนทุกคน นี่แล้วเพิ่นก็จะมีป้ายบอกว่า ท่านที่ขึ้นไปบนเจดีย์ให้ลงก่อน สิบหกนาฬิกาเจดีย์ปิด เขาเจ้าให้ลงก่อนสี่โมงแลงเลยทุกคนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าจะปิดเจดีย์ไว้ขึ้นไปนั่นเอง เออประมาณเก้าสั้น เจดีย์ประมาณเก้าสั้นนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราชี้ขึ้นไปสั้นสูงสุดเลยให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน ฮอดแล้วทุกคนสั้นเก้านั่นเอง นี่อาจารย์กำลังกราบอยู่ โอ้สูงอีหลีได้ ย่างขึ้นมาก็เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อยู่เทิงนี้มีมีพระธาตุอันนี้พระธาตุนี่อย่างพระมี
พระบรมสารีริกธาตุก็คือ
พระบรมสารีริกธาตุ
ของพระพุทธเจ้าไง
ของพระพุทธเจ้า โอ้โห งามเนาะก็จะ ตกแต่งในสุดยอดเลย อยู่ในตู้แก้วทุกคน เขาจะใส่แก้วให้เนาะ ให้เรามากราบไหว้ ชุดหนึ่งครับ
น้องเขาหยิบไปอันหนึ่ง
นี่ทุกคนได้แล้ว
ได้แล้วทุกคน
ดอกไม้เพื่อไปไหว้พระเนาะบูชาเพิ่น เออโอ้ยอันนี้ไม่อย่างอันนี้นี่
บ้าน
ที่หยอดเหรียญอ๋อ เฮ้ยมันมีบอล มีบอลนั่นหยอดเหรียญอีกบี หยอดเหรียญออโต้ เพื่อ แต่ว่ามีมีทั้งหมดห้า
เฮงเฮงรวยรวย
นี่ใครติดอยู่ก็นี่ติดมาอยู่
ฮะ
นี่ เกี่ยมขึ้นแล้วทุกคน นี่
พี่ดา
โอ้เป็นไงพี่ดาตื่นเต้นไหม <laughs> นี่เราต้องมีเวลาไปนั่งกระเช้ากันนะ โอ้นี่นั่งคนละขบวนกันเลยเหรอครับ
พี่เมฆเป็นซูเปอร์
โอ้ โซเฟอร์
เป็นซูเปอร์โหลด
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าครับวันไหนทุกคน ครับผม
สวัสดีครับ
พี่เมฆพี่เมฆสวัสดีด้วย ลงเร็วจัง
ให้สัญญาณแน่
เฮ้ย โอ้โห สวัสดีครับทุกคนโอ้สูงมากทุกคน เนี่ยต้องสูง เย้ โอ้ตกใจเวิร์ด <laughs> ครับ โอ้โหงามงามงาม <laughs> ตื่นเต้นดี
ตื่นเต้นตอนปล่อยอ่ะโอ้โหพวก
โอ้
นึกว่ามันจะพูดอย่างนี้
ฮอดแล้วถึงแล้ว อุ้ยโอ้ ลงซ้าย อ๋อลงทางซ้ายขึ้นอ๋อขึ้นทางขวาลงทางซ้ายทุกคน อุ้ยอุ้ย ยังมีเลื่อนต่ออีก นิดหน่อยก็พอได้ใจ <laughs> มีผู้ขึ้นก็ขึ้นเนาะแต่ว่าตอนขึ้นแล้วนะย่างขึ้นทั้งคันไดแล้วแต่ว่าตอนลงนี่ ลงทางสลิงทุกคน <laughs> โอเคหลังจากที่เราลงมาก็ขึ้นไปคืนนะวันนี้ <laughs> ยอกยอกยอก
ครบแล้ว
อืม
ทาง
อันนี้สามทางเลยทุกคน
แม่
ตอนขึ้นเนาะขึ้นฝั่งพูน ตอนลงก็ลงสลิงแล้วก็ขึ้นมาฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อจะมาเบิ่งถ้ำเสือนั่นเองทุกคนอ๋อ เราถ่ายข้างในได้เหรอครับพี่ดาโอเคครับ
บีหลวงพ่อ
อืมได้มาฮอดวัดถ้ำเสือก็ต้องได้เข้าไปในถ้ำเสือนั่นเองทุกคน โอ้
แม่นก็ใช้ภาษาเจ๊ก็
นี่ทุกคนหลังจากเราออกจากถ้ำเสือเนาะทุกคนเนาะอยู่หันนี่มีฤาษีสมิงพรายที่อยู่เคยเบิ่งอยู่ในหลอนไดอารี่นั่นเองทุกคน
โอ้
อยู่วัดนี้นั่นเอง
ทุกคนคนหนาวลุก ตอนนี้เรากำลังมาสอ่าเขาเอิ้นว่า
เออ บูชา
บูชากับวัดเพิ่น
กราบไหว้เนาะ เป็นพระอาจารย์เนาะเป็นหลวงปู่นั่นเองหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อชื่นเนาะ
แม่นแล้ว
ที่เพิ่นเอาร่างเนาะร่างกายของเพิ่นยังอยู่ถึงเป็นเขาเอิ้นโลงแก้วเหรอครับเป็นโลงเนาะอยู่ทางเทิงอู้งามขนาด
ที่บ่เน่าบ่เปื่อย
เพิ่นบ่เน่าเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีเห็นบ่ทุกคนเป็นจอเนาะแสดงภาพของหลวงปู่หลวงพ่อเพิ่นเนาะอยู่ข้างบนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่เน่าเปื่อยคือหลับซื่อๆเนาะทุกคนเนาะโอ้ยมาเห็นโอ้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นภาพภาพเต็มของเพิ่นเนาะเออข้างบนเนาะทุกคนจะเป็นจังซี่อ๋อเคยเห็นแต่อยู่ในข่าวทุกคนแต่ว่าบ่เคยมาเห็นตัวจริงจักเทื่ออันนี้ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวทิวเนาะที่มาเห็นหลวงปู่หลวงพ่อชื่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่งว่าเป็นหลวงพ่อที่โด่งดังเนาะมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้เอออยู่ที่วัดถ้ำเสือนี่เอง